หลังจากที่ขัดเสร็จแล้วนะครับ ดูนะครับ โคตร ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็ผมก็จะมาขัดสีรถนะครับผม ขัดเฟรมรถนะครับผม ดูนะครับผม มันจะมีรอยพวกเนี้ยนะครับผม ผมจะทำการจะเช็ดให้ดูก่อน มันไม่ออกจริงๆนะ ดู ไม่ออกนะครับผม ผมจะใช้ไอ้ตัวนี้ขัดนะครับผม แล้วก็เป็นน้ำยาตัวนี้นะครับ โอเค ผมก็เริ่มขัดกันเลยนะครับผม นี่ ดูดีนะ เฮ้ย มันไม่ค่อยดีเลยนะทุกคน ต้องค่อยๆขัดไปนะทีเนี้ย กาวตราช้างเอาไม่อยู่ เหี้ย ผ้าไม่ดีเนาะ ต้องพยายามขัดตรงข้างๆเนี่ยครับผม จะได้อยู่ โอ้โห สีรถใหม่เลย นะครับ ผมใช้เป็นตัวนี้ขัดแล้วนะครับ ลงน้ำยา เห็นเปล่า มองไม่เห็น นะครับทุกคน หลังจากที่ขัดเสร็จแล้วนะครับ ดูนะครับ โคตรเงาเลยนะ อันนี้ยังไม่ขัดนะ ขัดนี้ อันนี้ก็ขัด ขัดหมด อันนี้ก็ขัดหมดนะครับ แวววับนะครับ ขัดได้คันเดียวนะ โอ้โห เครื่องมันไม่ค่อยให้ความสนับสนุนเท่าไหร่เลยวะ ดู เงานะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ขัด ขัดตัวนี้วันเนี้ย อันนี้ก็ขัดก่อนหน้านี้แล้วรถผม ก็ต้องล้าง ล้างก็เงาเหมือนกันครับ ล้างแล้วก็ เพราะว่าผมขัดแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม
DKRNSR.